สวัสดีค่ะทริปนี้เราก็ยังอยู่ที่ภูทับเบิกนะคะเราจะพาทุกคนไปเที่ยวต่อค่ะ แต่ตอนนี้ฝนตกแรงมากเลยนะคะ เดี๋ยวเราจะไปเที่ยวกันทั้งๆที่ฝนตกนี่แหละค่ะ ไปค่ะ ตามลักไปนะคะ ไปชมบรรยากาศวันฝนตกนี่แหละค่ะ มันชุ่มฉ่ำขนาดไหนค่ะ ไปกันเลยค่ะ ตอนนี้รักมาหลบฝนนะคะ อยู่ที่ร้านอาหารค่ะ เดี๋ยวขอกินข้าวก่อน แล้วฝนหยุดจะพาไปเที่ยวต่อนะคะ ขอเวลากินข้าวก่อนจ้า ร้านเขาสวยนะคะ เดี๋ยวจะให้ดูบรรยากาศไปพลางๆตอนเรากินข้าวนะคะ นู่นนะคะเห็นเจดีย์ไหมคะ เป็นวัดป่าภูทับเบิกนะคะ เรามองจากตรงนี้เห็นวิวสวยมากเลยค่ะ ตอนนี้เรากินข้าวอิ่มแล้วนะคะ แล้วเดี๋ยวเราจะพาไปเที่ยวต่อแล้วฝนก็หยุดแล้วด้วย ตามลักมานะคะว่าจะพาไปเที่ยวที่ไหน ไปกันเลยค่ะ โอ้ทุกคนเห็นไหมคะ บรรยากาศหลังฝนตกค่ะ มันสวยมากเลยนะคะ วิวสวยมากเลยนะคะ เนี่ยค่ะ รักเก็บบรรยากาศมาฝากนะคะ ชมกันไปเพลินๆเลยค่ะ ถึงแล้วนะคะ จุดที่เราจะพาทุกคนมาเที่ยวนะคะ เป็นร้านกาแฟค่ะ 111 โค้งภูทับเบิกคอฟฟี่ค่ะ หนูเอาอะไรไหนอ่านสิ นี่ไงนมสด นมสดเย็นค่ะ ไม่ปั่น และที่เห็นนักท่องเที่ยวกำลังเดินขึ้นไปนะคะ เป็นจุดวัดอุณหภูมิค่ะ จุดที่สูงที่สุดเลยค่ะ
แล้วเด็กจะกินอะไรล่ะ
แล้วก็ร้านนี้ก็เป็นจุดเช็คอินที่ใครมาภูทับเบิกนะคะ ก็ต้องมาเช็คอินกันค่ะ เพราะว่าวิวเขาสวยจริงๆค่ะ วิวหลักร้อยล้านเลยค่ะ ราคากาแฟหลักสิบนะคะ ร้านกาแฟ
หลัก10 บาท
111 โค้งภูทับเบิกคาเฟ่ค่ะ วิวสวยๆ หมอกกำลังลงค่ะ นี่นะคะ มาวันนี้คุ้มค่ะ เห็นหมอกด้วย มีหมอกทั้งวันเลยค่ะ ตลอดทั้งวันเลยนะคะ เดี๋ยววันนี้ลักลาไปก่อน เจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ จะลาไปกับหมอกสวยๆนะคะ บ๊ายบาย